ฤกษ์ดีนะครับ โดย กำหนดเอาวันนี้เป็นวันขุด สมุนไพร ที่ได้ปลูกไว้ นะครับ ตั้งแต่คราว ฤดูฝนนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ พอถึงช่วงนี้นะครับ สมุนไพรก็จะมีการปรับตัว โดยเฉพาะ พืชตระกูลหัวตัวอย่างเช่นไพลขมิ้นชัน ขมิ้นอ้อย พวกนี้จะมีการปรับตัวก็คือมันจะลงหัว มีหัวขึ้นนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็ใบไม้ใบของสมุนไพรก็จะเหี่ยวแห้งก็จะเหลือแต่หัวนะครับ เราจะขุดเอาหัว ไป แปรรูปและไปทำพันธุ์ต่อไป นะครับ ซึ่งเราไม่ได้ ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ใช้แต่ ที่ มูลสัตว์นะครับ มูลม้าที่นี่ใช้มูลม้าเป็นหลักนะครับ มีมูลโคบ้างนะครับ ก็จะ ที่เห็นอยู่นั้นก็เป็นตาบุญนะครับกำลังขุด ขมิ้นชันอยู่นะครับ เราจะไปดูกันนะครับว่า หัวมันเป็นยังไงปีนี้สมุนไพรที่ปลูกไว้จะเป็นยังไงนะครับ เชิญตามมานะครับ อันนี้ก็เป็น ขมิ้นชันนะครับ ขมิ้นชันรูปร่างจะเป็นแบบนี้ นะครับ เป็นหัว หนึ่งกอหนึ่งกอก็จะได้เยอะอยู่นะครับหนึ่งกอก็จะแตกหัว เนื่องจากว่าดินที่นี่ช่วงนี้แข็งนะครับ ก็จะมีการหักบ้างนะครับ อันนี้ก็กำลังขุดอยู่ครับ นะครับ ตาบุญกำลังขุดอยู่อีกสักครู่เราก็จะได้ชม หัวสมุนไพรนะครับ ว่าจะเป็นยังไง เราปลูกอยู่ที่ บ้านนะครับ อยู่ที่บ้านใกล้ รอบๆบ้านนะครับ มีพื้นที่ว่าง ก็ปลูกสมุนไพรเพื่อ เราจะนำไปแปรรูปทำได้หลายอย่างนะครับ เอาไปทานก็ได้นะครับ เป็นสมุนไพรแก้โรคกระเพาะนะครับ หลายๆตัวเอาไปทำลูกประคบทำสมุนไพรอบตัวอย่างนี้ก็ดีครับ ทำ เครื่องสำอางประกอบการทำเครื่องสำอางก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็น ขมิ้นชัน ครับหนึ่งหัว นะครับ ครับ ก็จะเป็น กอใหญ่บ้างเล็กบ้างนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น นะครับ เนี่ยนะครับ ก็จะได้หลายต้นเหมือนกัน นะครับ ส่วนตัวนี้ที่ขุดแล้ว อันที่เห็น อยู่นี้ก็เป็นสมุนไพรเหมือนกันนะครับ เป็นขมิ้น เขาเรียกว่าขมิ้นอ้อย บางภาคก็เรียกว่าขมิ้นหัวขึ้นนะครับเป็นขมิ้นอ้อย ครับ ตุ่มเล็กๆที่เกิดขึ้นนะครับหัวเล็กๆที่แตกออกมาเป็นแขนงก็สามารถที่จะเอาไปทำพันธุ์ได้ครับ ครับหัวใหญ่ๆจะอยู่ตรงกลางนะครับอันนี้หัวใหญ่ครับ หัวใหญ่ๆจะอยู่ตรงกลาง ครับใบนี่แห้งหมดเลยนะครับ ใบนี่แห้งหมดเลยครับ เราปลูกไว้หลายที่นะครับเรามีเครือข่ายปลูกสมุนไพรด้วย ในแต่ละปีก็ที่นี่ก็ใช้สมุนไพรเยอะเหมือนกันนะครับ ครับ ขมิ้นหัวขึ้นหรือว่าขมิ้นอ้อย ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ นะครับ แล้วก็อันเล็กๆนะครับสามารถที่จะเอาแบ่งเอาไปปลูกเอาไปทำพันธุ์ได้แล้วก็เป็นเอาไปเข้ายาได้นะครับทำได้หลายอย่างมีสรรพคุณหลายอย่างสมุนไพรไทย นะครับ แล้วก็ มี ที่ยังไม่ขุดก็จะอีกฝั่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นไพล นะครับนอกจากที่นี่แล้วเราก็มีเครือข่ายปลูกให้ จำนวนเยอะนะครับถ้าท่านใด สนใจก็อยากเอาไปทำพันธุ์บ้างหรือว่าอยากเอาไป เป็นส่วนประกอบในการทำสมุนไพรแปรรูปสมุนไพรต่างๆก็ ต่อมาได้นะครับที่ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนร้อยเอ็ดเมืองสมุนไพร ตั้งอยู่บ้านนนเดืออำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขอบคุณครับ